ใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์ 2568 ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายคนรอคอย เพื่อสนุกสนานและเฉลิมฉลองความชุ่มฉ่ำของน้ำในฤดูร้อน แต่เพื่อให้เทศกาลนี้สนุกและปลอดภัยค่ะสำหรับผู้ที่ร่วมเล่นน้ำในพื้นที่สาธารณะนั้นค่ะ ก็ต้องระวังและปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการเฉลิมฉลอง และวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำกฎหมายน่ารู้ในเทศกาลสงกรานต์ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะห้ามแต่งตัวโป๊หรือเปลือยในที่สาธารณะ การแต่งตัวในลักษณะที่ไม่เหมาะสมค่ะ หรือโป๊เกินงาม ในที่สาธารณะอาจทำให้เกิดการกระทำที่อับอายแก่ผู้อื่น มีโทษค่ะ ปรับไม่เกิน 5,000 บาท ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 388 ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ห้ามประแป้งหรือสาดน้ำใส่ผู้อื่น โดยไม่ได้รับความยินยอม การกระทำเหล่านี้ค่ะ ถือเป็นการรบกวน และคุกคามผู้อื่น ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาทางกฎหมาย และความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ไม่ได้ร่วมเล่นสงกรานต์ได้ค่ะ มีโทษค่ะ คือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือหากเป็นการคุกคามทางเพศ อาจจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ข้อ 3 ค่ะ ห้ามใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ที่อาจทำร้ายผู้อื่นค่ะ การใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง อาจทำให้เกิดอันตราย และสามารถเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกายได้นะคะ มีโทษค่ะ ปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ห้ามสาดน้ำใส่คนที่ไม่ได้ร่วมเล่นสงกรานต์ การสาดน้ำใส่คนที่ไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ถือเป็นการกระทำที่รบกวน และอาจทำให้ทรัพย์สินเสียหายค่ะ มีโทษค่ะ ปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือหากทำให้ทรัพย์สินเสียหาย อาจจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะ ตามพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2551 ค่ะ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในที่สาธารณะหรือในรถค่ะ มีโทษค่ะ ปรับไม่เกิน 10,000 บาท และสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 ห้ามปิดถนนเล่นน้ำโดยไม่ได้รับอนุญาต หากต้องการจัดงานเล่นน้ำบนถนนสาธารณะ ต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หรือตำรวจก่อนนะคะ มีโทษค่ะ ปรับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก ทั้งนี้ค่ะ การเล่นน้ำสงกรานต์นั้นจะสนุกสนาน และปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อทุกคนระมัดระวัง และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อให้เทศกาลสงกรานต์ปีนี้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความสุขอย่างแท้จริงค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN